วันนี้จ่ามาสหกรณ์ของ นาวิกโยธินนะครับ จะเห็นได้ทุกอย่างของเขา จะเป็นอะไรของนาวิกโยธินหมดเลยนะครับ มามามาดูกัน โอ้โห หมวก ทุกอย่างเป็นนาวิกโยธินหมดเลย ก็ กางเกงออกกำลังกายของเขา นะ เสื้อเขียวๆ นาวิกโยธิน อ่ะ โอ้โห เสื้อนี้ก็สวยเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้โอเคเลยอะ สี่สิบเก้าเหรียญ โอเคอยู่นะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ อ่ะ ดูซะ จ่าพามาดูเครื่องแบบนาวิกโยธินนะครับ นี่ เจ๋งว่ะ เฮ้ย เฮ้ย สวยสวยสวย แต่จ่าก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะว่าเป็นของนาวิกโยธิน โอ้โห อันนี้ทหารเรือบุกนะครับ เราบุก บุกค่ายนาวิกโยธินวันนี้ มีหมดเลย นี่ โอ้โห กางเกงสีฟ้า น้ำเงิน เออ เจ๋งดีว่ะ ไอชุดเขียวของเขาก็โอเคเลยนะ สีเขียว สุดยอด สุดยอดบกกล้วยเต้ด อ่า เนาะ เดี๋ยวดูซิว่ามีของทหารเรือ section ของทหารเรือมีแค่นี้ครับ มีแค่นี้นิดเดียว นอกนั้น นาวิกโยธินหมดเลย แม้กระทั่งธง บุกสหกรณ์นะครับ วันนี้เราบุกสหกรณ์ ก็ นี่ ชุด เฮ้ย โอเคเลยว่ะ <laughs> สนุกสนุกสนุก ดูซิมีอะไรอีก มีอะไรเจ๋งๆอีกไหม ตามมาครับ ต้องตามมา เพราะจ่าพามาดูของแปลกๆวันนี้ โอ้โห เสื้อเขาโอเคอยู่นะ มันคนละสีกันเลยเห็นปะ ของเขาสีออกจะเข้มนิดหน่อย หมวก เฮ้ย นี่เจ๋งๆว่ะ อันนี้แบบพวกสีทะเลทราย ราคาก็โอเคอยู่นะ แต่ก็ของนาวิกโยธินอย่างเดียว เจ๋งว่ะ โอเคครับ ตามมาครับ จ่าพามาดู
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกู้คนวันนี้เจอกันแหมเมาะกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนี่ที่ติดตามแล้วก็ใครที่กำลังเข้ามาใหม่มาเจอจ่านะครับ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ ฝากแชร์ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง คือแบบนี้ครับจ่าได้หายไปเกือบอาทิตย์หนึ่งละไม่ได้ลงคลิปมาเกือบอาทิตย์หนึ่งละ ก็ไม่ได้หายไปไหนครับ แต่ว่าจ่ามาทำงานสถานที่ใหม่อะไรก็ยังไม่ลงตัว ก็เลยให้เวลากับที่ทำงานเยอะหน่อยนะครับ แต่ยังคิดถึงทุกท่านเหมือนเดิม โอเค จ่าไปอ่านคอมเมนต์และจ่าก็ยังตอบคอมเมนต์ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับแต่ก็อาจจะทิ้งช่วงวันสองวันหน่อยแล้วก็มาตอบทีเดียวแต่ยังตอบทุกท่านนะครับดูได้เลยว่าจะเห็นได้เลยว่าจ่ายังตอบทุกคอมเมนต์นะครับเพราะจ่าเชื่อว่าทุกคนเสียสละเวลามาให้คอมเมนต์คลิปต่างๆของจ่าจ่าก็ต้องเสียสละเวลาให้พี่น้องทุกท่านเหมือนกันเพราะเรา ช่วยกันและกันเพราะว่าห้องนี้คือ เป็นห้องสมุดที่เรามาแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งที่จ่าเข้าไปอ่านนะครับแล้วก็คิดว่ามันน่าสนใจมากเขาเลยบอกว่าจ่าครับทำคลิปนี้หน่อยครับผมอยากรู้ว่าทหารเรือสหรัฐสมมุติว่าเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ สิทธิพ่อแม่ลูกเมียของเขาได้เข้าบรรจุเป็นทหารแทนหรือไม่ครับ ทำไม เพราะอะไรผมอยากรู้จริงๆครับ จ่าไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเป็นยังไงจ่าไม่รู้อะไรยังไงเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่จ่า ได้พูดไปจ่าไม่เคยเป็นทหารไทยมาก่อนนะครับ ถ้าจ่าเข้าใจคำถามที่น้องเขาคอมเมนต์มานะครับชื่อว่า คุณขวัญชัยนะครับแซ่ฮอนะครับได้พิมพ์คอมเมนต์นี้มา ถ้าจ่าเข้าใจไม่ผิดคำถามคือว่า ถ้าจ่าเกิดเสียชีวิตในหน้าที่ แล้วลูกหรือว่าคนใกล้ชิดของจ่าคนนั้นจะมาเป็นแบบได้สิทธิพิเศษในการ รับตำแหน่งไหมนะครับคำตอบคือไม่เลยนะครับทหารของกองทัพอเมริกา มันมันไม่มีแบบนั้นเลยนะครับไม่รู้ว่าเมืองไทยเป็นแบบนั้นหรือเปล่าส่วนพี่ๆน้องๆที่กำลังฟังจ่าอยู่ยังไงช่วยตอบมาด้วยนะครับจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแต่ของอเมริกาไม่มีเลยครับผม เอ่อมี คือคือถ้า คือยังไงอ่ะมันไม่มีสิทธิพิเศษหรือว่ามีบัตรที่แบบว่าเฮ้ยคุณได้สิทธิพิเศษเพราะว่าพ่อหรือแม่คุณได้เสียชีวิตในหน้าที่ทางเพราะฉะนั้นทางข้าราชการจะ ช่วยคุณมันไม่เกี่ยวกันเลย สุดท้ายมานี่มันเข้ากับขั้นตอนการสมัครเข้ามาเป็นทหารถ้าน้องคนนั้น ไม่ผ่านขั้นตอนหรือเอกสารไม่ครบ น้องคนนั้นก็ไม่สามารถเป็นทหารได้นะครับมัน มันเป็นอะไรที่แบบตรงๆมากเลยไม่ได้อ้อมค้อมเลยถึงเข้าใจอยู่ว่าโอเคพ่อของคุณได้เสียสละ ชีวิต แม่ของคุณได้เสียสละชีวิต แต่ทางกองทัพอเมริกาไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะกองทัพเรือนะครับแต่เป็นทุกกองทัพเลย คือทหารเขาก็แบบ คือไม่มีสิทธิพิเศษอะสุดท้ายมาคุณก็ ไม่ได้อะไรเลยนอกจาก นอกจากสวัสดิการที่พ่อหรือแม่คนนั้นทำทิ้งไว้ให้ตัวลูกๆนะครับแค่นั้นจริงๆไม่มีสิทธิพิเศษ สรุปหวังว่าจะตอบคำถามได้นะครับ และจ่าขอโยงไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน ก็มันก็ จ่าเคยตอบไปครั้งหนึ่งแล้ว เกี่ยวกับว่าจ่าครับ ถ้าเกิดผมตายขั้นขั้นสี่ ตายในหน้าที่ แล้วพอมาเผาศพเนี่ย ทางข้าราชการอเมริกาเนี่ยเขาจะบำบำเหน็จบำนาญยศให้จนถึง ร้อยตรีเรือตรีไหมคำตอบคือไม่นะครับ อยู่ตรงนั้นแหละครับ คุณก็ มันก็จะมีหินอ่อนที่สลักชื่อเนาะว่าเวลาทหารตายในหน้าที่เนี่ย เขาก็สลักชื่อ แล้วก็ยศคุณอะไรที่คุณเสียชีวิตไป เวลานั้นนะเวลานั้นนะครับ ก็นั่นคือยศของคุณไป ไม่มีการที่แบบเฮ้ยตายไปแล้วเลื่อนขั้นเจ็ดขั้นอะไรประมาณนี้มัน ในกองทัพอเมริกา ตั้งแต่จ่าบรรจุมานะครับ ไม่เคยเห็นมี แต่เมื่อก่อนสมัยก่อนนี่อาจจะไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะมีวิธีหรือว่าประเพณีแบบนั้น แต่ว่าตั้งแต่เป็นมาเกือบยี่สิบเกือบยี่สิบปีนี่ไม่เคยเจอแบบนั้นมาก่อนนะครับ ยศของทหารของอเมริกาเขา คือเขาให้คุณค่ากับมันนะ แต่พอเวลาคนไหนออกหรือว่าเสียชีวิตหรือว่าเกษียณไปแล้วอะยศตรงหน้าคุณก็ หายไปโดยปริยายเลยนะครับ ไม่มีใครที่จะเอามาว่าออกทหารแล้วก็บอกว่าฉันยศนี้ยศนี้คือกองทัพอเมริกาไม่มีใครมาเขียน ตรงหน้าชื่อเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้ว ก็ไม่มีใคร สนใจ <laughs> โอเคครับ วันนี้จ่าก็โอ้ยมีอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน เอาไหนๆก็มันเป็นคลิปที่สั้นเดี๋ยวจ่าขอเพิ่มอีกอันนึง มีคนถามว่า dog tag นะครับ dog tag ที่ห้อยคอเนี่ย มันมีความหมายอย่างไรนะครับ ก็ สมัยนี้นะ dog tag ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใคร ใช้กันแล้วครับ อย่างจ่านี่ได้ตอนจบโรงเรียนทหารมาใหม่ๆนะ dog tag คืออะไรก็ไอ้ที่เป็น เป็นเป็นคล้ายๆเหมือนอ่าเหมือนสร้อยคอแล้วก็มีเหล็ก แล้วเขาก็พิมพ์ชื่อพิมพ์รหัสเข้าไป มีคนถามว่าจ่าเขามีไว้เพื่ออะไรนะครับ ก็คือ ถ้าจ่าจำไม่ผิดนะ คือหนึ่งว่าถ้าเกิดคุณเสียชีวิตไป แล้วก็ศพมันหนักเอาไปไม่ได้ก็ดึงสร้อยออกมานะครับ หรือสอง คือถ้าเกิดแบบตายในหน้าที่แล้วก็โอ้ศพเละเน่าเฟะ หรือว่าไหม้เกรียมไปอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมครับ เพราะว่า อยู่ในสนามรบมันก็ไม่สามารถที่แบบ เฮ้ย จะมีรถ ambulance หรือว่ารถฉุกเฉินมารับศพ แล้วก็เอาไปชันสูตรเอ้ยชันสูตร ชันสูตรศพนะครับ มันก็ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย dog tag เนี่ยมันถึงแบบ ได้ใจได้แบบทันที อ่านะก็ส่วนมากนะบางคนนี่เขาไม่ไม่มัดติดกับคอนะบางคนนี่มัดติดกับรองเท้าบูท นะรองเท้าบูทก็จะมีก็จะมีอ่า dog tag เนี่ยที่ที่ทุกทีเขาห้อยคอเนี่ยเขาจะมัดรองเท้าบูทกัน แต่เดี๋ยวนี้จ่าไม่ค่อยเห็นมีใครจะมีแล้วอะแต่ไม่รู้พี่ๆน้องๆทหารที่ที่ทหารอเมริกันนะครับที่เป็นทหารบกทหารนาวิกโยธินอ่าจ่าพูดผิดพูดอะไรผิดไปช่วยมาคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะครับว่ากองทัพบกเขายังมีกันไหมนะครับแต่กองทัพเรือนี่คือแทบจะไม่มีเลยครับ งั้นจ่าขอถามกลับไปถึงพี่ๆน้องๆทุกคนที่ถึงฝที่ฟังถึงตรงจุดนี้นะครับ แล้วเมืองไทยนะครับมี dog tag หรือว่ามีอะไรที่คล้าย กับทหารอเมริกันไหม เออจ่าก็อยากรู้เหมือนกัน จ่าก็ไม่รู้ว่าเมืองไทยเขาห้อยอะไรกันหรือเปล่าเวลา แบบอเมริกาเขาก็จะมี dog tag dog tag ก็มีชื่อมีรหัสแล้วก็มีอ่าเลือดกรุ๊ปแล้วก็มีศาสนาที่คุณเชื่อ ศาสนาที่คุณเชื่อที่พิมพ์ในในแผ่นเหล็กนั่นเลยนะครับว่าเฮ้ยมันมีคุณศาสนาอะไร เพราะว่าถ้าคุณตายไปเนี่ย ทางทหารก็รู้เลยว่าอ๋อเขาเชื่อสายศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นเราต้องทำพิธีศาสนาพุทธให้เขา dog tag มันถึงมีความสำคัญมาก แต่เดี๋ยวนี้ แทบจะไม่เห็นเลย โอเคครับวันนี้จ่ามาถามตอบตั้งสามคำถามหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับหรือถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรคอมเมนต์ติชมได้เพราะจ่าต้องการปรับปรุงตัวเองอยู่แล้ว <sighs> และสุดท้ายจ่าขอฝากช่องจ่าด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็แชร์ด้วย แชร์ แชร์ แชร์ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> โอเคครับผมจ่าไปแล้วครับแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คงไม่ได้ลงบ่อยช่วงนี้นะครับแต่ก็คง เอาเป็นประมาณสักอีก อีกสักสองสามวันเดี๋ยวมาลงใหม่อีกวันนี้จ่าไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม